สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาสังคมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ของศูนย์การเรียนชัยพันพงศ์มัธยมและวิชาชีพครับ ก่อนอื่นครูก็ขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ครูชื่อ Kru Got นะครับ นายธนาคมบุญเรือง จบการศึกษาปริญญาตรี เอกวิชาสังคมศึกษา จากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ดำรงตำแหน่งเป็นครูผู้สอนที่โรงเรียนชัยพันพงศ์ซีเทคจูเนียร์ครับ ซึ่งรายวิชาสังคมที่เราจะมาเรียนนะครับ ในเรื่องที่ 1 เราก็จะเรียนในเรื่องของภูมิศาสตร์ทวีปเอเชียก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับครับ เรามาเริ่มกันที่เรื่องที่1นะครับ ภูมิศาสตร์เอเชียนะครับ หรือภูมิศาสตร์ทวีปเอเชียนั่นเองนะครับไปดูเนื้อหาก่อนอย่างแรกนะครับ เนื้อหาเนี่ยนะในเนื้อหาเรื่องที่เราจะเรียนมีอยู่ 4 เนื้อหาหลักๆนะครับ 4 หัวข้อ หัวข้อที่1เนี่ยก็จะไปดูเรื่องของขนาดที่ตั้งและอาณาเขตของทวีปเอเชียครับ ลักษณะภูมิประเทศของทวีปเอเชีย ลักษณะภูมิอากาศ การแบ่งเขตภูมิอากาศของทวีปเอเชียนะครับไปดูในหัวข้อที่ 1 ก่อนเลยนะครับ ขนาดที่ตั้งและขนาดของทวีปเอเชียทวีปเอเชียเนี่ยมีพื้นที่ขนาดใหญ่ที่สุดในบรรดาทวีปต่างๆ ทั้ง 7 ทวีปนะคือครับมีพื้นที่ประมาณ 44 ล้านตารางกิโลเมตรโดยประมาณนะครับ หรือประมาณ 17 ล้านตารางไมล์นั่นเองนะครับนะโดยมีความกว้างเนี่ยของทวีปจากตะวันตกไปถึงตะวันออกประมาณ 7,000 กิโลเมตรนะมีความยาวจากเหนือสุดไปทางตอนใต้สุดประมาณ 9,500 กิโลเมตรนั่นเองโดยประมาณนะครับดังจะเห็นจากในแผนที่ที่ครูเอามาขึ้นให้ดูนะครับ ซึ่งจะมาร์กเป็นสีเหลืองไว้แล้วนะครับ ซึ่งจะเห็นว่ามีประเทศต่างๆในเอเชียของเรานะครับ ในทวีปเอเชียของเรา มีพื้นที่ติดกันนะอย่างกว้างขวางมากเลยนะครับส่วนต่อไปก็ไปดูที่ตั้งของทวีปเอเชียนะครับ ซึ่งทวีปเอเชียเนี่ยมีพื้นที่เกือบทั้งหมดยกเว้นหมู่เกาะของอินโดนีเซีย อยู่ในซีกโลกเหนือคือตั้งแต่อยู่ระหว่างละติจูดที่ 1 องศา 15 ลิปดา อยู่ในประเทศมาเลเซียนะครับถึงละติจูดที่ 77 องศา 45 ลิปดาเหนือที่แหลมยูสกินนะครับในประเทศรัสเซีย ซึ่งทำไมเขาถึงยกเว้นหมู่เกาะอินโดนีเซียทั้งที่อยู่ในทวีปเอเชียนะครับ ซึ่ง ตามละติจูดแล้วเนี่ยนะครับนะเส้นศูนย์สูตรเนี่ยจะเริ่มที่ ประเทศมาเลเซียนั่นเองนะครับของเขตพื้นที่เอเชียของเรานะครับจะเริ่มที่ประเทศมาเลเซียก็คือ เริ่มตั้งแต่ 1 องศา 15 ลิปดานั่นเองนะครับ ต่อไปไปดูส่วนด้านตะวันตกตะวันตกไปถึงตะวันออกเนี่ยนะครับตะวันตกอยู่ระหว่างที่ลองติจูดที่ 26 องศา 4 ลิปดาครับ ส่วนตะวันออกเนี่ยจะอยู่ในประเทศตุรกีนะครับจนถึงลองติจูดที่169 องศา 40 ลิปดาตะวันตกบริเวณที่ ไซบีเรียของประเทศรัสเซียนั่นเองนะครับนะตะวันตกสุดก็จะอยู่ตรงที่ตุรกีนะส่วนตะวันออกสุดก็จะอยู่บริเวณที่ ไซบีเรียนะครับของประเทศรัสเซียนั่นเองนะครับ ส่วนอาณาเขตติดต่อมาดูอาณาเขตติดต่อของทวีปเอเชียของเรานะครับทวีปเอเชียของเราเนี่ยก็จะมีเขตติดต่อทางเหนือครับจะติดต่อกับมหาสมุทรอาร์กติกข้างบนนะครับส่วนทิศตะวันออกจะติดกับมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับส่วนทิศใต้จะติดกับมหาสมุทรอินเดียและทิศตะวันตกเนี่ยจะติดกับทวีปยุโรปและทวีปแอฟริกานะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังติดกับทะเลแดงทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับทะเลดำทะเลแคสเปียนคลองสุเอซแม่น้ำอูรานและก็เทือกเขาอูรานรวมไปถึงเทือกเขาคอเคคัสนะครับซึ่งสถานที่เหล่านี้เป็นพรมแดนนั่นเองนะครับเรียกว่าพรมแดนระหว่างทวีปเอเชียกับทวีปยุโรปและแอฟริกานะครับนะก็จะมี สถานที่ต่างๆพวกนี้เป็นพรมแดนกั้นอยู่นะครับ ต่อไปมาดูแผนที่โลกเมื่อกี้ที่พูดไปนะครับสถานที่ต่างๆรวมไปถึงทวีปยุโรปกับแอฟริกาที่ติดกับ เอเชียของเรานะครับ โดยประมาณนะครับไปต่อกันที่หัวข้อที่2ครับ จะเป็นลักษณะภูมิประเทศของทวีปเอเชียนั่นเองนะครับ ลักษณะภูมิประเทศของทวีปเอเชียเนี่ย เป็นที่แตกต่างกันอย่างเด่นชัดนะครับคือจะมีกลุ่มภูเขาและที่ราบสูงขนาดใหญ่อยู่ทางตอนกลางทวีปครับได้แก่บริเวณที่ราบสูงทิเบตนะเทือกเขาหิมาลัยนะครับโดยเฉพาะที่ราบสูงทิเบตเนี่ยมีความสูงและมีความกว้างมากนะครับเป็นที่ราบสูงที่ อยู่ที่สูงที่สุดในโลกนะครับได้ชื่อว่าเป็นหลังคาของโลกนั่นเองหรือ Roof of the World นะครับ เราก็ไปดูที่ราบสูงทิเบตนะครับที่ราบสูงทิเบตเนี่ยนะหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับเป็น เหมือนจุดสูงสุดของโลกนะครับนะมีภูเขาน้ำแข็งนะครับมีความหนาวเย็นอากาศหนาวเย็นมากนะครับ ไปต่อกันนะครับ และบางบริเวณครับประกอบด้วยลักษณะที่เป็นที่สูงและขรุขระนะครับ ภูเขาเกิดการโก่งตัวนะครับ แนวภูเขาไฟเนี่ยเป็นที่ราบสูงเก่า แอ่งแผ่นดินก็มีที่สูงรอบล้อมรอบนะครับ และมีที่ราบลุ่มแม่น้ำ โดยทั่วไปเนี่ยแล้วลักษณะมีภูมิประเทศของทวีปเอเชียมีลักษณะเป็นภูเขาสูงนะครับ และที่สูงของทวีปเอเชียประกอบไปด้วยอ่าวเล็กอ่าวใหญ่มากมายนะครับ บริเวณชายฝั่ง มีเกาะนะครับทั้งขนาดใหญ่และเล็กเป็นจำนวนมากนั่นเองนะครับ เนื่องจากทวีปเอเชียครับมีขนาดกว้างจึงทำให้มีลักษณะภูมิประเทศเนี่ยที่แตกต่างกันมากนะครับ กันหลายชนิดเลยนะครับ ซึ่งจะสามารถแบ่งออกได้เป็น 5 เขตใหญ่ ๆ ดังนี้นะครับ นี่เรียกว่าลักษณะภูมิประเทศ ลักษณะที่ 1 ครับเรียกว่าที่ราบลุ่มแม่น้ำที่ราบลุ่มแม่น้ำนะครับ ที่ราบลุ่มแม่น้ำก็คือ บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำสำคัญสำคัญครับของทวีปเอเชีย ซึ่งเป็นที่ราบที่เกิดจากการทับถมของดินตะกอนตามที่ราบลุ่มแม่น้ำต่างๆนะซึ่งกระจายอยู่ตามภูมิภาคต่างๆครับของทวีปเอเชียที่สำคัญสำคัญนะครับ มีดังนี้นะครับ 1. ภูมิภาคเอเชียใต้นะภูมิภาคเอเชียใต้ก็จะมีที่ราบลุ่มแม่น้ำสำคัญเหมือนกันครับ ได้แก่ที่ราบลุ่มแม่น้ำสินธุในปากีสถาน ที่ราบลุ่มแม่น้ำคงคา ที่ราบลุ่มแม่น้ำพรหมบุตรในประเทศอินเดีย และบังกลาเทศนั่นเองนะครับ ส่วนภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำที่สำคัญก็ได้แก่ที่ราบลุ่มแม่น้ำอิราวดีในพม่านะครับ ที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาในประเทศไทยของเรานั่นเองนะครับ ที่ราบลุ่มแม่น้ำแดงในประเทศเวียดนาม ที่ราบลุ่มแม่น้ำโขงครับในประเทศกัมพูชาและเวียดนามนั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นภูมิภาคเอเชียตะวันออกก็จะมีที่ราบลุ่มแม่น้ำสำคัญนะครับ ได้แก่ที่ราบลุ่มแม่น้ำหวงโห ที่ราบลุ่มแม่น้ำซีเกียงนะครับแยงซีเกียงในประเทศจีนนั่นเองนะครับนะต่อไปครับเป็นภูมิภาคเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ มีที่ราบลุ่มแม่น้ำสำคัญครับ ได้แก่ที่ราบลุ่มแม่น้ำไทกริสยูเฟรติสในประเทศอิรักนั่นเองนะครับนะต่อไปครับเป็นลักษณะภูมิประเทศลักษณะที่2ครับเขาเรียกว่าเขตที่ราบต่ำตอนเหนือของทวีปเขตที่ราบต่ำเนี่ยก็ได้แก่บริเวณไซบีเรียของรัสเซียครับ ในเขตที่มีโครงสร้างหินเก่าที่เรียกว่าแองการาซิลนะครับแองการาซิลเนี่ยเป็นที่ราบที่มีอาณาเขตกว้างขวางครับ ประกอบด้วยที่ราบลุ่มแม่น้ำออมเยนะครับ มีแซและลีนานะครับ ในบริเวณนี้ก็จะมีประชากรอาศัยอยู่เบาบางครับ เพราะว่าเป็นเขตที่มีอากาศหนาวจัดนั่นเองนะครับ เพราะปลูกได้เฉพาะพืชเมืองหนาวส่วนมากจะประกอบด้วยป่าสนเป็นส่วนมากนั่นเองนะครับ ซึ่งดูจากแผนที่แล้วเนี่ยประเทศรัสเซียนะครับก็จะติดกับขั้วโลกเหนือนั่นเองนะครับที่พูดไปถึงเมื่อกี้ว่าประเทศรัสเซียเนี่ยทำไมถึงมีอากาศหนาวจัดนะครับเพราะว่าได้รับอิทธิพลมาจากขั้วโลกเหนือนั่นเองนะครับ ไปดูลักษณะภูมิประเทศอันที่3นะครับลักษณะภูมิประเทศอันที่3เนี่ยเขาเรียกว่าเขตเทือกเขาสูงตอนกลางทวีปเป็นเทือกเขาหินใหม่ครับประกอบด้วยเทือกเขาหลายแนวนะครับซึ่งเกิดเป็นเทือกเขาที่แยกจากจุดรวมเรียกว่าปามินอสนะซึ่งถ้าเทือกเขาที่รวมกันเยอะๆหรือสูงๆเนี่ยเขาจะเรียกว่าปามินอสนะครับซึ่งได้สมญานามว่าเป็นหลังคานะเป็นหลังคาโลกนะครับภาษาท้องถิ่นเรียกว่าปามีตุนยานะครับปามีตุนยาซึ่งบริเวณเนี้ยจะเป็นที่รวมนะเรียกว่าปามินอสนะรวมเทือกเขาสำคัญสำคัญนั่นเองนะครับนะซึ่งจะแยกออกเป็น2กลุ่มนะครับของปามินอสก็คือดูดังภาพนะครับในภาพที่เป็นพื้นที่นะครับนะมีแผ่นดินและมีสีเขียวๆตรงเนี้ยนะครับเขาเรียกว่าปามินอสที่ราบสูงนะปามินอสที่ราบสูงครับส่วนภาพที่2เนี่ยจะเป็นภาพที่เกี่ยวกับเป็นเทือกเขาสูงๆมาอยู่รวมกันเป็นกระจุกนั่นเองนะครับมาอยู่รวมกันเป็นกระจุกเรียกว่าปามินอสนะครับมี2ลักษณะก็คือเป็นที่ราบสูงและเป็นพื้นที่รวมของเทือกเขาสูงนั่นเองนะครับครับเรามาต่อกันที่ลักษณะภูมิประเทศที่4นะครับลักษณะของภูมิประเทศที่4เนี่ยเขาเรียกว่าเขตที่ราบสูงตอนกลางทวีปนะครับได้แก่ที่ราบสูงทิเบตที่เป็นที่ราบสูงที่อยู่ระหว่างเทือกเขาที่เกิดใหม่คือเทือกเขาหิมาลัยและเทือกเขาคุนลุนนะครับเป็นที่ราบสูงทิเบตที่มีความสูงประมาณ 4,800 เมตรหรือสูงเฉลี่ย 15,000 ฟุตนั่นเองนะครับจะอยู่ระหว่างเทือกเขาคุนลุนกับเทือกเขาเทียนซานนะครับที่ราบสูงยูนานที่ราบที่อยู่ทางตอนใต้ของประเทศจีนนั่นเองนะครับบริเวณดังกล่าวเนี่ยก็เป็นเขตพื้นที่แห้งแล้งมากนะครับจนกลายเป็นทะเลทรายนั่นเองดังดูตัวอย่างในภาพนี้นะครับนะภาพนี้เนี่ยจะเป็นที่ราบสูงทิเบตเมื่อกี้ที่พูดถึงนั่นเองนะครับซึ่งจะเห็นจากในแผนที่นะครับทิเบตเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของประเทศจีนนะครับแต่ว่ามีการแยกตัวออกมานั่นเองนะครับนะเป็นพื้นที่สูงที่สุดนะครับในทวีปเอเชียของเรานะครับ ไปกันต่อนะครับ ลักษณะที่ 5 ครับ ลักษณะภูมิประเทศของเอเชียนะครับที่ 5 เรียกว่า เขตที่ราบสูงตอนใต้และตะวันตกเฉียงใต้นะครับ เป็นที่ราบสูงหินเก่า คือที่ราบสูงเดสคามนะครับ ที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของอินเดียนะครับ ที่ราบสูงอาหรับอยู่ในบริเวณคาบสมุทรอาหรับในประเทศซาอุดิอาระเบีย ที่ราบสูงอิหร่านในประเทศอิหร่านครับ และในอัฟกานิสถาน และที่ราบสูงอนาโตเลียอยู่ในประเทศตุรกีนั่นเองนะครับที่ราบสูงทางตอนใต้ของตะวันตกเฉียงใต้นั่นเอง ก็มีที่ราบสูงประมาณนี้นะครับ ต่อไปครับ ต่อไปมาขึ้นหัวข้อที่ 3 ครับ ลักษณะภูมิอากาศ ลักษณะภูมิอากาศเนี่ย เนื่องจากทวีปเอเชียครับ มีอาณาเขตกว้างขวาง จึงทำให้มีลักษณะภูมิอากาศในแต่ละเขตแตกต่างกันนั่นเองนะครับ คืออย่างเช่นที่ตั้งของทวีปเอเชียเนี่ยจะตั้งอยู่ระหว่างละติจูดที่ 10 องศาใต้นะครับ ถึงประมาณละติจูดที่ 80 องศาเหนือนะครับ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ทวีปเอเชียเนี่ยมีภูมิอากาศนะครับต่างกันออกไปในแต่ละประเทศแต่ละพื้นที่นั่นเองนะครับ ดังนั้นลักษณะของภูมิอากาศจึงจะมีปัจจัยอื่นๆ ที่มีผลต่อลักษณะภูมิอากาศของทวีปเอเชียทั้งหมดนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ดูปัจจัยการควบคุมภูมิอากาศครับนะ1ที่ตั้งตามแนวละติจูดที่ตั้งตามแนวละติจูดครับ เนื่องจากที่ตั้งของพื้นที่ตามแนวละติจูดเนี่ยมีผลต่อปริมาณความร้อนจากแสงอาทิตย์ เช่น ในเขตที่อยู่ในช่วงละติจูดต่ำหรือใกล้เส้นศูนย์สูตรนั่นเองครับ จะได้รับแสงตรงจากดวงอาทิตย์ตลอดทั้งปีนั่นเองทำให้อุณหภูมิสูงตลอดทั้งปีครับทำให้มีอากาศร้อนนะส่วนบริเวณละติจูดสูงหรือในเขตใกล้ขั้วโลกนะครับ ที่จะได้รับอิทธิพลจากแสงอาทิตย์น้อยตลอดปี จึงทำให้มีอากาศหนาวเย็นนั่นเองครับ เป็นต้นนี่คือที่ตั้งตามละติจูดนะครับ ต่อไปมาดูนะครับ อันนี้แผนที่โลกข้ามไปเลย ต่อไปมาดูหัวข้อที่ 2 ครับ ระยะห่างจากทะเลนะระยะห่างจากทะเลก็มีผลนะครับ เป็นเกี่ยวกับบริเวณที่อยู่ใกล้ชายฝั่งทะเลหรือใกล้กับแหล่งน้ำจะได้รับอิทธิพลพื้นน้ำครับนะทำให้บริเวณดังกล่าวเนี่ยมีความชุ่มชื้น และจะทำให้ฝนตกมากกว่าบริเวณที่อยู่ใกล้อยู่ไกลครับขออภัยอยู่ไกลออกไปจากนอกจากนั้นครับ บริเวณที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำจะทำให้อุณหภูมิของอากาศต่ำกว่าบริเวณที่อยู่ห่างไกลออกไปนั่นเองนะครับ ต่อไปในหัวข้อที่3เนี่ยทิศทางของลมประจำทิศทางของลมประจำครับ ทิศทางของลมประจำเนี่ยที่พัดผ่านทวีปเอเชียมีต่อลักษณะภูมิอากาศของทวีปเอเชียครับได้แก่ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ครับ ทำให้เกิดความชุ่มชื้นและฝนตกในทวีปเอเชีย ส่วนลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ จะนำความหนาวเย็นและความแห้งแล้งให้กับทวีปเอเชียเป็นต้นนั่นเองนะครับนะ ต่อไปนอกจากนั้นครับ <coughs> ทวีปเอเชียเนี่ยก็ยังได้รับอิทธิพลจากพายุหมุนเขตร้อน คือ พายุไต้ฝุ่นที่เกิดในทะเลจีนใต้ครับทำให้บริเวณที่มีลมพายุนี้พัดผ่านนะครับได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักนั่นเองนะครับและจะมีพายุหมุนอย่างรุนแรงเช่น ประเทศฟิลิปปินส์เวียดนาม และบางส่วนของประเทศไทยนั่นเองนะครับส่วนพายุไซโคลนครับมีไต้ฝุ่นแล้วก็ต้องมีไซโคลนนะไซโคลนเนี่ยจะเกิดในอ่าวเบงกอลในมหาสมุทรอินเดียครับ บริเวณที่ได้รับอิทธิพลลมนี้นะครับคือชายฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ของอินเดียและชายฝั่งของประเทศบังกลาเทศนั่นเองนะครับบริเวณนั้นเนี่ยจะเรียกว่าพายุไซโคลนนั่นเองนะครับ ดังที่เห็นในภาพตอนนี้นะครับอันนี้คือ ภาพของลมที่เคลื่อนที่ไปในแต่ละพื้นที่ทั่วโลกนั่นเองนะครับ ต่อไปมาดูหัวข้อที่4นะครับ ความสูงต่ำของพื้นที่ความสูงต่ำของพื้นที่ก็มีอิทธิพลต่อภูมิอากาศเช่นกันนะครับคือทุกๆความสูง180เมตรเนี่ยอุณหภูมิจะลดลงครับ1องศาเซลเซียสทวีปเอเชียของเราครับมีความแตกต่างระหว่างความสูงต่ำมีมากนะครับจึงทำให้อุณหภูมิแตกต่างกัน ด้วยทั้งที่อยู่ในเขตแต่ละ อยู่ในเขตละติจูดเดียวกันนะครับแต่ว่าในพื้นที่เนี่ยมีความสูงต่ำต่างกันนั่นเองนะครับ ต่อไปในหัวข้อที่5ครับกระแสน้ำในมหาสมุทรกระแสน้ำในมหาสมุทรก็มีผลต่อ ภูมิอากาศเหมือนกันนะครับซึ่งในมหาสมุทรนะครับจะมีกระแสน้ำอยู่2ประเภทคือกระแสน้ำเย็นและกระแสน้ำอุ่นนั่นเองนะครับบริเวณกระแสน้ำไหลเนี่ย จะมีอิทธิพลต่อลักษณะภูมิอากาศบริเวณนั้นๆเช่นนะครับบริเวณกระแสน้ำอุ่นไหลผ่านเนี่ยจะทำให้อุณหภูมิบริเวณนั้นเนี่ยสูงขึ้นนะครับและถ้าเป็นฤดูหนาวอากาศจะไม่หนาวจัดนั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็นกระแสน้ำเย็น ไหลผ่านจะทำให้บริเวณนั้นเนี่ยมีอากาศหนาวเย็นลงไปอีกนั่นเองนะครับ สำหรับทวีปเอเชียของเราครับ กระแสน้ำที่มีอิทธิพลหรือลักษณะนะครับ ต่อภูมิอากาศคือ กระแสน้ำอุ่นคุโรชิโวนะครับ และกระแสน้ำเย็นโอยาชิโวนะครับ ที่ไหลผ่านหมู่เกาะที่ญี่ปุ่นนั่นเองนะครับทำให้อุณหภูมิระหว่างชายฝั่งตะวันออกและชายฝั่งตะวันตกเนี่ยมีอุณหภูมิต่างกันนั่นเองนี่ตัวอย่างเช่นนะครับ นี่ซึ่งอันนี้เป็นแผนที่แสดงกระแสน้ำอุ่นและกระแสน้ำเย็นนั่นเอง ซึ่งถ้าเป็นลูกศรสีแดงครับจะเป็นกระแสน้ำอุ่นนะครับ ส่วนลูกศรสีน้ำเงินก็จะเป็นกระแสน้ำเย็นนะครับ แล้วก็ส่วนลูกศรสีดำเนี่ยเป็นกระแสน้ำปกตินะครับที่ไหลผ่านนะครับ ส่วนบางพื้นที่เนี่ยก็จะมีกระแสน้ำอุ่นกระแสน้ำเย็น ไหลวนผ่านกันไปมานั่นเองนะครับ ในหัวข้อที่ 6 ในเรื่องของ ภูมิอากาศนะครับ จะพูดถึงเรื่องขนาดครับ ขนาดเนื่องจากทวีปเอเชียเนี่ยมีขนาดกว้างใหญ่ครับ จึงทำให้ มีลักษณะภูมิอากาศที่แตกต่างกันนั่นเองนะครับ คือทวีปเอเชียเนี่ยมีอากาศหลายชนิดนะครับ มีอากาศหลายชนิด ส่วนทวีปขนาดเล็กหรือขนาด เล็กนะครับนะจะมีลักษณะภูมิอากาศที่ไม่แตกต่างกันมากนักนั่นเองนะครับ ขนาดเล็กในที่นี้เช่น ทวีปออสเตรเลียเป็นต้นนั่นเองนะครับ ต่อไปในหัวข้อนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปพูดหรือเรียนกันต่อในคลิปที่2นะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ ก็จะขอจบ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปที่ 1 ในชั่วโมงที่ 1 หรือสัปดาห์ที่ 1 นั่นเอง ในหัวข้อนี้หัวข้อการแบ่งเขตภูมิอากาศของทวีปเอเชียเนี่ยจะไปเรียนในสัปดาห์ที่ 2 นะครับ วันนี้ Kru Got ขอลานักเรียนไปก่อนในสัปดาห์นี้นะครับ ขอบคุณครับ